ยาบ้ากว่า สอง ล้านเม็ด อาวุธปืนคาร์บินหนึ่งกระบอก เป็นของกลางที่ทหารกองกำลังผาเมืองตรวจยึดได้ค่ะ หลังจากที่ไปยิงปะทะกับคาราวานยาเสพติด บริเวณชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่ป่าบ้านบางปางมหัน ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อสองวันก่อนค่ะ ข้อมูลจากกำลังผาเมืองพบว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาสามารถสกัดกั้นกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดได้มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึงหกเท่า โดยเฉพาะเดือนตุลาคมมีการปะทะกันสองครั้ง ฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตไปหนึ่งคน พฤศจิกายนปะทะเพิ่มเป็นห้าครั้งค่ะ กลุ่มขบวนการเสียชีวิตสี่คน ยึดยาบ้าได้หลายล้านเม็ด และล่าสุดธันวาคมปะทะไปแล้วสองครั้งด้วยกัน ทางด้านของนายอภิกิจ ฉอโรจน์ประเสริฐ ผู้อำนวยการจิโรจน์ประเสริฐนะคะ ผู้อำนวยการปปส.ภาคห้า เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุกลุ่มคาราวานยาเสพติดที่เสียชีวิตทั้ง สิบห้า คน แต่ล่าสุดกำลังตรวจสอบหลักฐานที่พบในพื้นที่ โดยเฉพาะมือถือ สาม เครื่องที่ตรวจยึดได้ สำหรับสาเหตุที่เจ้าหน้าที่สามารถสกัดกั้นกลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนมากขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา คาดการณ์ว่ามีหลายปัจจัยค่ะ ปัจจัยหนึ่งก็คือการสู้รบของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธในประเทศเพื่อนบ้านหลังจากที่มีการปราบปรามกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนที่ไปตั้งฐานบัญชาการในประเทศดังกล่าว ก็เลยมีความพยายามนำยาเสพติดออกจากพื้นที่ให้ได้มากที่สุด ประกอบกับช่วงนี้ฤดูแล้งค่ะ การลำเลียงยาเสพติดทำได้สะดวกในทางบกมากขึ้น และหลังจากที่รัฐบาลตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ในภาคเหนือ โดยกำหนดให้มีพื้นที่พิเศษที่จะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นมีการจัดสรรงบประมาณกำหนดวิธีการดำเนินการในเขต สิบเอ็ด อำเภอของชายแดนด้านจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ที่ผ่านมาได้ติดตามความเคลื่อนไหวของเครือข่ายรวม สามสิบ เครือข่ายด้วยกันค่ะ
ให้กับลูกหลานเรา